สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD Podcast ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ใน Bank DekD Podcast เช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษของเทศกาลที่สำคัญวันหนึ่งของศาสนาคริสต์ นั่นคือวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นเทศกาลฉลองการประสูติของพระคริสต์หรือพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าวันคริสต์มาสคืออะไร ประวัติต้นคริสต์มาสหรือซานตาคลอสคือใคร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันคริสต์มาสกันเลยดีกว่าครับ เทศกาลคริสต์มาสซึ่งเป็นเทศกาลฉลองการประสูติของพระคริสต์หรือพระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์ เทศกาลคริสต์มาสจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ในบางประเทศ คริสต์มาสอาจจะเริ่มก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งเดือน ช่วงเวลานี้เรียกว่า Advent มาจากภาษาลาติน แปลว่ากำลังมา และจะสิ้นสุดลงในวันที่ หก มกราคม ซึ่งเป็นวันที่นักปราชญ์สามคนที่มาจากทิศตะวันออกนำของขวัญมามอบแก่พระกุมารเยซู ด้วยเหตุนี้ในคืนวันที่ หก มกราคม จึงเป็นคืนแห่งการมอบของขวัญในหลายๆแห่งของโลก และเมื่อวันคริสต์มาสอันเป็นวันสุดยอดของเทศกาลมาถึง การเฉลิมฉลองก็จะเริ่มขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ บ้านเมืองจะถูกตกแต่งให้สดใสอบอุ่น โดยต้นคริสต์มาสที่ประดับประดาเอาไว้อย่างสวยงาม ที่ใต้ต้นคริสต์มาสจะมีของขวัญวางเรียงไว้มากมาย ประตูบ้านและขอบเตาผิงจะถูกตกแต่งด้วยรีดกิ่งสนและฮอลลี่ ในเดนมาร์กมีการประดับกิ่งเบิร์ชด้วยผลแอปเปิลสีแดงผลเล็ก และคนแคะตัวจิ๋วที่เรียกว่าฟิสเซอร์ ในนอร์เวย์และสวีเดนมีการทำสัตว์ตัวเล็กๆจากฟางแล้วผูกด้วยริบบิ้นสีแดง เมื่อพูดถึงอาหารในวันคริสต์มาสจะมีอาหารพิเศษมากมาย ทั้งไก่งวงที่แสนอร่อย เนื้ออบก้อนโต ซอสแคนเบอรี่ ขนมพาย พุดดิ้ง เค้ก และคุกกี้เป็นร้อยๆชนิด ที่ฝรั่งเศสมีการทำเค้กพิเศษเป็นรูปขอนไม้ รสชาติเข้มข้นที่เรียกว่า Bûche de Noël และหลังจากอาหารค่ำที่แสนวิเศษผ่านไป นาทีอันน่าระทึกใจก็มาถึง นั่นคือการแกะของขวัญนั่นเอง วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันประสูติของพระเยซู ศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ พระองค์ประสูติที่เมืองเบธเลเฮม และเติบโตที่เมืองนาซาเรต ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอิสราเอล ขณะเดียวกันในวันประสูติพระเยซู มีเด็กหญิงตัวเล็กๆนามว่าเพปิธาชาวเม็กซิโกคนหนึ่ง ต้องการมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับพระเยซู โดยความที่เธอเป็นคนยากจน จึงไม่มีของขวัญใดแม้เพียงชิ้นเดียว แต่ด้วยใจที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา เธอจึงก้มลงเก็บวัชพืชริมทาง เพื่อนำไปมอบให้แก่พระเยซู ด้วยแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของเธอ วัชพืชนั้นกลับงอกงาม กลายเป็นช่อดอกไม้สีแดงสดสวยงาม หลังจากนั้น ตำนานที่กล่าวมา วัชพืชของเด็กหญิง เพพิต้าจึงได้ชื่อว่า Flowers of the Holy Night ตามภาษาเม็กซิกัน ภายหลังต่อมาเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ต้น Flower of the Holy Night ก็ได้เป็นที่รู้จักในชื่อของพอยเซเทีย สาเหตุเนื่องจากโจโรเบิร์ตพอยเซต เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาคนแรกประจำประเทศเม็กซิโก ได้เดินทางท่องเที่ยวไปตามชนบทเพื่อมองหาไม้แปลกใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน และพบพุ่มไม้สวยพุ่มหนึ่ง มีสีแดงสดใสขึ้นอยู่บริเวณริมถนน จึงได้นำไม้นั้นกลับไปปลูกที่เรือนเพาะ เลี้ยงต้นไม้ของเขาที่เซาท์แคโรไลนา หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นที่รู้จักและจดจำในฐานะของบุคคลที่นำพอยเซเทียเข้ามาให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายในสหรัฐอเมริกาเป็นคนแรก ชื่อของต้นไม้นี้ก็ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เขานั่นเอง และด้วยความนิยมเป็นอย่างมากแทบทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยเช่นกัน เมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาส ทั้งห้างร้าน ออฟฟิศ หรือแม้กระทั่งบ้านก็มักนิยมประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสเหมือนชาวคริสต์ด้วย แต่เนื่องจากบ้านเราเป็นเมืองร้อน ต้นพอยเซเทียจึงหายากมาก กระนั้นทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะที่ตำบลภูเรือจังหวัดเลย ที่มีอากาศค่อนข้างหนาวกว่าพื้นที่อื่นๆ ก็มีการเพาะปลูกต้นพอยเซเทียและนำเอามาขายกันในช่วงเดือนธันวานี้ด้วย เหตุที่ต้องฉลองคริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั้น ตามหลักฐานในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าพระเยซูเจ้าบังเกิดในสมัยที่จักรพรรดิซีซ่าออกัสตัสให้จดทะเบียนสำมะโนครัว ทั่วทั้งแผ่นดิน โดยมีคิริอิอัสเป็นเจ้าครองเมืองซีเรีย ซึ่งในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเป็นวันหรือเดือนอะไร แต่นักประวัติศาสตร์ให้เหตุผลว่าที่เลือกวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนั้น เป็นวันฉลองคริสต์มาสตั้งแต่ศตวรรษที่ สี่ เป็นต้นมา เนื่องจากในปีคศสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จักรพรรดิอัลเลเรียได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันฉลองวันเกิดของสุริยเทพผู้ทรงพลัง ชาวโรมันฉลองวันนี้อย่างสง่างาม และถือเสมือนว่าเป็นวันฉลองของพระจักรพรรดิไปในตัวด้วย เพราะพระจักรพรรดิก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ให้ความสว่างแก่ชีวิตมนุษย์ ชาวคริสต์ที่อยู่ในจักรวรรดิโรมันรู้สึกอึดอัดใจที่จะฉลองวันเกิดของพระสุริยเทพตามประเพณีของชาวโรมัน จึงหันมาฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้าแทน จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คศสามร้อยสามสิบ จึงเริ่มมีการฉลองคริสต์มาสอย่างเป็นทางการและอย่างเปิดเผย เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีการเบียดเบียนศาสนาอย่างรุนแรงตั้งแต่ปีคศหกสิบสี่ ถึง สามร้อยสิบสาม ทำให้ชาวศาสนาคริสต์ไม่มีโอกาสฉลองอะไรอย่างเปิดเผย คำทักทายที่เราได้ฟังบ่อยๆในเทศกาลนี้คือ Merry Christmas คำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณ แปลว่าสันติสุขและความสงบทางใจ Merry Christmas เป็นคำที่ใช้อวยพรคนอื่น ขอให้เขาได้รับสันติสุขและความสงบทางใจ ส่วนภาษาไทยใช้อวยพรด้วยประโยคว่า สุขสันต์วันคริสต์มาส หรือ Merry Christmas กิจกรรมที่จัดในวันคริสต์มาสนั้น มีหลายอย่างด้วยกัน หนึ่ง การแขวนถุงเท้าหรือ Hanger Stocking เมื่อถึงช่วงเวลาวันคริสต์มาสอีฟ นิยมนำถุงเท้ายาวไปห้อยไว้ที่หน้าเตาผิง หรือที่ต้นคริสต์มาส เพราะเชื่อว่าซานตาคลอสจะนำเอาของขวัญที่อยากได้มาใส่ไว้ในถุงเท้านั่นเอง แต่ความเป็นจริงแล้วที่มาของการแขวนถุงเท้านั้นมาจากความเชื่อที่ว่าการวางหญ้าแห้งไว้ในรองเท้า เมื่อนักบุญนิโคลัสหรือซานตาคลอสคนแรกเดินทางผ่านมาจะนำเอาหญ้าแห้งมาเป็นอาหารให้กับลาของเขา และจะทิ้งเหรียญเงินไว้ในรองเท้าเพื่อเป็นการตอบแทนนั่นเอง หรือบางความเชื่อก็ว่ามีพี่น้องสามคนฐานะยากจนไม่มีเงิน กระทั่งต้องไปทำงานโสเภณี เรื่องรู้ถึงนักบุญนิโคลัสจึงได้นำเหรียญทองไปหยอดลงปล่องไฟ แต่เหรียญกลับตกลงไปในถุงเท้าของสามพี่น้องที่แขวนไว้หน้าปล่องไฟ รุ่งเช้าเมื่อสามพี่น้องมาเจอเหรียญทำให้พวกเธอดีใจ และเลิกล้มความคิดที่จะไปเป็นโสเภณี ต่อมาก็มีผู้คนมากมายแขวนถุงเท้าคริสต์มาสไว้ โดยหวังว่าจะได้รับของขวัญในลักษณะเดียวกันบ้าง สอง การตกแต่งเป็นคู่สีเขียวและแดง สีแดงนั้นมีความหมายว่าความรักผ่านพระโลหิตของพระเยซูบนไม้กางเขน และหมายถึงความรักและความศรัทธาที่มีต่อพระเยซูของชาวคริสต์ โดยใช้ผลสีแดงจากต้นฮอลลี่เป็นสัญลักษณ์ สีเขียวหมายถึงความมีชีวิตชีวา ความหวัง โดยใช้ต้นเอเวอร์กรีนเป็นสัญลักษณ์ และทองคือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เป็นสัญลักษณ์ของความสว่าง และหมายถึง Star of Bethlehem อีกด้วย สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ สาม การร้องเพลงคริสต์มาส เพลงคริสต์มาสที่เรานิยมร้องมากที่สุดในปัจจุบัน ได้แต่งขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า จากประเทศอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ เพลงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ Silent Night หรือ Holy Night เป็นภาษาไทยว่าราตรีสวัสดิ์คืนอันศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมาของเพลงนี้คือวันก่อนวันคริสต์มาสของปีคศ หนึ่งพั พันแปดร้อยสิบแปด เจ้าอาวาสวัดที่ประเทศออสเตรเลียได้ข่าวว่าออร์แกนในวัดเสียทำให้วงขับไม่สามารถร้องเพลงตามที่ซ้อมไว้ได้ เจ้าอาวาสจึงตั้งใจจะแต่งเพลงคริสต์มาส หลังจากแต่งเสร็จก็เอาไปให้เพื่อนคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกัน เอาไปใส่ทำนองในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง และจึงถึงกำเนิดเป็นเพลง Silent Night เป็นครั้งแรก โดยการเล่นกีตาร์ประกอบการขับร้อง ซึ่งกลายเป็นเพลงที่นิยมมากที่สุดทั่วโลก สี่ การทำมิสซาเที่ยงคืน เมื่อพระสันตะปาปาจูลิอัสที่หนึ่งได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นฉลองวันพระคริสตสมภพหรือวันคริสต์มาส แล้วในปีนั้นเอง พระองค์และสัตบุรุษได้พากันเดินสวดภาวนาและขับร้องไปยังตำบลเบธเลแฮม ยังถ้ำที่พระเยซูเจ้าประสูติ พอไปถึงก็เป็นเวลาเที่ยงคืน พระสันตะปาปาก็ทรงถวายบูชาณที่นั้น เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาที่พัก เป็นเวลาเช้ามืดราวๆตีสาม พระองค์ก็ถวายมิสซาอีกครั้ง และสัตบุรุษเหล่านั้นก็พากันกลับ แต่ก็ยังมีสัตบุรุษหลายคนที่ไม่ได้ไป พระสันตะปาปาก็ทรงถวายบูชามิสซาอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม เพื่อสัตบุรุษเหล่านั้น โดยเหตุนี้เองพระสันตะปาปาจึงทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ถวายบูชามิสซาได้สามครั้งในวันคริสต์มาส เหมือนกับการปฏิบัติของพระองค์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงมีประเพณีธรรมเนียมถวายมิสซาเที่ยงคืนในวันคริสต์มาส และพระสงฆ์ก็สามารถถวายมิสซาได้สามมิสซาในโอกาสในวันคริสต์มาสเช่นกัน ห้า ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือซานตาคลอส ตัวจริงของซานตาคลอสคือนักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นบาทหลวงในตุรกีช่วงคริสตศตวรรษที่สี่ ผู้ขึ้นชื่อในเรื่องของความใจดี โดยเฉพาะกับเด็กๆ ต่อมาท่านเป็นผู้ที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั่วฮอลแลนด์ในชื่อซินเตอร์คลาส ราวคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ชาวอเมริกันเรียกชื่อเพี้ยนไปเป็นซานตาคลอสตั้งแต่แรกจนถึงคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ภาพของซานตาคลอสเป็นชายร่างผอม สูงสวมชุดสีเขียวหรือน้ำตาลสลับแดง เจนนี่ไนสตรอม ศิลปินชาวสวีเดน เป็นผู้คิดค้นรูปลักษณ์ของซานตาคลอสอย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน โดยวาดภาพลงในบัตรอวยพรคริสต์มาส ภาพเหล่านี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เมื่อชาวสวีเดนอีกคนหนึ่ง ชื่อเฮดดอนซันบรอม นำภาพวาดของไนสตรอม สวมชุดขาว ซานตาคลอสที่เรารู้จักคุ้นเคยและเห็นภาพดังที่พรรณนามาตั้งแต่ต้น เพิ่งมีกำเนิดขึ้นมาเมื่อไม่เกิน สองร้อย ปีนี้เอง กลุ่มชนที่สร้างเรื่องราวของวันซานตาคลอสจนกลายเป็นตำนานสำคัญส่วนหนึ่งของเทศกาลคริสต์มาส คือชาวอเมริกันเชื้อสายดัตช์รุ่นบุกเบิกนั่นเอง ตำนานเล่าขานเกี่ยวกับซานตาคลอสเริ่มขึ้นในสมัยคริสตศตวรรษที่สี่ มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดในหมู่บ้านไมรา ซึ่งสมัยก่อนโน้นตั้งอยู่ระหว่างเกาะโรสและไซปรัส แต่ในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านเดมรี มีบ้านเรือนตั้งเรียงรายบนสันทรายใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เด็กชายผู้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆมีชื่อว่านิโคลัส ชีวิตของเขาอยู่บนกองเงินกองทอง เพราะพ่อแม่มีฐานะร่ำรวย ไม่ช้านานพ่อแม่ก็ถึงแก่กรรม ทรัพย์สินจึงตกเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว แต่น่าแปลกที่นิโคลัสกลับมีใจอบอ้อมอารี ต่อคนยากไร้ ต่อคนจน ชอบแจกสมบัติช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนกลายเป็นขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัย ครั้งนั้นมีครอบครัวของชายชราคนจนครอบครัวหนึ่งกำลังมีปัญหาโดยบุตรสาวทั้งสามต้องการแต่งงาน แต่ไม่มีเงินจัดพิธีให้สมเกียรติก่อนคนสุดท้อง ครอบครัวนี้จึงตกอยู่ในความทุกข์อย่างหนัก แต่เมื่อนิโคลัสทราบข่าวจึงนำทองคำใส่ถุงสองถุงแอบย่องเข้าไปวางไว้ในบ้านของชายยากจนยามดึกสงัด ทำให้สองสาวได้จัดพิธีแต่งงานได้อย่างใหญ่โตสมความปรารถนา ต่อมาก็ถึงเวลาของบุตรสาวคนสุดท้อง นิโคลัสก็นำถุงทองแอบมาหย่อนลงทางปล่องไฟในยามราตรี เหตุที่ต้องใช้ปล่องไฟเพราะคืนนั้นหน้าต่างปิดสนิท จากพฤติกรรมของนิโคลัสเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่เด็กๆในสมัยต่อมา แอบนำของขวัญวางไว้ที่ใต้เตียงนอนของลูกๆในตอนกลางคืน แล้วบอกว่าซานตาคลอสนำของขวัญมามอบให้ กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ยกย่องซานตาคลอสให้ฝังอยู่ในจิตใจของเด็กๆ สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือตำนานความเป็นมาของกำเนิดซานตาคลอส บิดาแห่งวันคริสต์มาสนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าซานตาคลอสจะอยู่ที่ไหน จะเป็นของชาติใด แก่นแท้หรือสปิริตของความเป็นซานตาคลอส ก็คือความรัก ความเมตตากรุณา และความสดใสร่าเริง ซึ่งเป็นของสากล สำหรับมนุษย์ทุกชาติ ทุกภาษา และทุกหนทุกแห่ง และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของวันคริสต์มาส ใน อี พี หน้าเราจะไปเจาะลึกกันว่าของตกแต่งบนต้นคริสต์มาสมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรารวบรวมกันมาถึง สิบ ของตกแต่งที่น่าสนใจ อย่างเช่น Christmas Wreath คืออะไร Christmas Star หรือดาวคริสต์มาสคืออะไร ทำไมต้องมีลูกกลมๆ แขวนอยู่บนต้นคริสต์มาสด้วย ทำไมต้องมีดาว ทำไมต้องมีของขวัญแขวนเอาไว้ ทำไมต้องมีของขวัญวางไว้ที่พื้นใต้ต้นคริสต์มาส และนี่คือเรื่องราวที่เราจะไปพูดกันใน อี พี หน้า คือเรื่องราวของของตกแต่ง สิบ อย่างของต้นคริสต์มาส สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวที่พูดถึงประวัติของวันคริสต์มาสและซานตาคลอสที่เรารู้จักกันดี ถ้าหากว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันคริสต์มาส ประวัติของวันคริสต์มาส และประวัติของซานตาคลอสด้วยนะครับ อี พี หน้าเราจะมาพูดถึง สิบ อย่างของของประดับตกแต่งในต้นคริสต์มาส อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใน อี พี หน้า ถ้าหากว่าชอบเรื่องราวที่ Bankdekd มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bankdekd ใน YouTube และ Bankdekd Podcast ในช่องทางต่างๆ อาทิ Spotify Apple Podcast ด้วยนะครับ และพบกัน อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของของตกแต่ง จะมีประวัติของของตกแต่งอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมไปติดตามกันใน อี พี หน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ และพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน อี พี หน้า อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ